สวัสดีครับทุกคน ก็ใน Killing Floor 2 นะครับ ผมได้ลอง mod ปืน M4A1 ในเซิร์ฟ CD ของ Nekoha นะ ที่ผมอยากให้คนที่เล่นสายอาชีพ Commando ได้ลองมากเลย ซึ่งจริงๆ เจ้าของเซิร์ฟนี้นะครับ เขาได้ปรับปืนนี้ให้มัน balance เพราะว่าถ้าใช้ mod ปืนนี้โดยตรงนะครับ มันจะไม่ balance กับปืนอื่น มันก็ OP เกินด้วยนะฮะ ถ้าไม่ได้ปรับ config แต่ที่ผมลองในเซิร์ฟ Nekoha คือมันใช้ได้เลยเว้ยทุกคน มัน balance มันกำลังดีนะครับ ไม่ได้ OP มากนะ แล้วก็ feeling มันเหมือนปืน SCAR H แบบอัปเกรดขึ้นมานะฮะ คือ damage เทียบเท่าปืน SCAR เลยนะครับ แต่ว่ากระสุนจะเยอะกว่า ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าปืน M4A1 มันเป็นปืน mod เพราะฉะนั้นในเรื่องของแอนิเมชันก็คือรีไซเคิลเอามาจากปืนอื่นเหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมมองว่าก็เข้ากันดีนะครับ ทั้งในเรื่องของทรงปืนแล้วก็การใช้งานนะครับ การ cancel ก็เหมือนปืน SCAR แหละแอนิเมชัน reload เหมือนปืน SCAR เลยนะฮะ แต่มันก็กลายเป็นปืนคลาสสิกที่ผมชอบใช้มากๆนะตอนเล่นเซิร์ฟ CD เซิร์ฟนี้ ยังไงก็ขอฝาก gameplay ตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนด่านเคาน์เตอร์นะฮะ De-Nuke นะฮะแหม่เข้าตีมมาก แล้วก็ cycle สุดโหด ts_mig_v3_ex นะ ยังไงก็ enjoy ครับผม
แล้วก็ตกในชาวดูได้ไหม
ได้
หมดแล้วใช่ไหม
หมดละ
Nice shooting.
ก็ทำได้
Start. Now finish the job. Allez.
มาดิ
โอเค
ที่อะไรวะน่ะผ่านไปนี่ไม่
ผมต้องเอาสเค้กโอเคได้
ไปยิงไปพาวในนะ มันจะติดนะ
ขวามีกอเฟกกำลังโผล่มาโอเคไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่พอไม่พอไม่พอ
โอเคขวาก่อน เดี๋ยวไปพาวต่อ โอ้โหเค้กแม่งดี ต่อแล้วต่อแล้ว
ได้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 
ไอ้ไปชาว
ได้โอ้ยเพชรเผาได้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 
เอามา เค้กไป
แมวแมว
Right now, right now.
ไม่เกี่ยวอะไร
ถอยมาคุณตั้งถอยมาคุณตั้ง
ถอยละผมถอยละผมถอยละ
โอเค
ขอกลางขอกลาง
ตีก่อนแล้วกัน
หมดละ
โหดมากเลยครับ Sharpshooter โหดมาก คิดถึงแฟลหนาเก้าเซิร์ฟ SG เมื่อปีที่แล้ว
เกมเท่เรียบร้อย
แฟลหนาเก้าจะโหลดไวขึ้นโคตรชอบมัน
ตรงนี้เยอะมากตลอด
เอา
เอาเลยเหรอ
เอา ต้องเอาสิฮะ
เอาแล้ว
เอาอีกแล้ว
แล้วทำไมกูได้แต่แซวกระป๋อง5นัดนี่ กูหายไปไหนหมด
โอ้เยอะมาก
อุ้ยโกดังโกดัง
เมทัลอิมแพค
กรอบเต็มก็ได้อยู่แต่เปล่าซ้ายมือ
โอ้ โอเคได้
เดี๋ยวบอม สู้
เฮ้ยฮีโร่มาว่ะเฮ้ยฮีโร่
ฮีโร่
เนี่ยในเวลาฮีโร่ออกลง ไอ้ฮีโร่ฮีโร่ทิ้งในตัวเองนี่หว่าไอ้เหี้ย
ลูกผู้ชายพันธุ์ดี
เนี่ยเกือบแล้วเวลาฮีโร่เกือบโดนสเค้ก
อย่าเซเลบเอา
ว่าไกลไปหน่อย
Perfect. Pod is open again. Let's get you restocked.
Weapon.
You like being chewed into pieces? Buy armor.
Anyone need something dangerous? Anyone still alive out there?
Weapon. Well, that looks rather jolly.
ปืนกูกระเด็นไปนู่น เลย
That looks mischievous. Well, that looks rather jolly. That looks mischievous.
Anyone need a weapon?
ถึงกับตกใจ WC นะว่าจะเข้าห้องน้ำก็เลยดีกว่า
Who needed a piece? Oh, that's better.
เยียวเล็ดเลย
ดื่มเยอะก็งี้แหละ โดนสเค้ก
เนี่ยมาแดกเหล้าไทยเรียบร้อยเจอเหล้าขาวไทยไปเลย เอเจนซี่ไปเลย
เนี่ยเจอของไทยไงน้ำลายของไทยเอเจนซี่
แต่เขาบอกเขาชอบ Regency จำได้เขาพูด
ข้าวหมัก
Wish I had this much money back in Berlin.
Oh my god. Oh my god.
We all in one piece?
Let's keep it going.
Good, danke.
เนี่ยวิธีแห่งเส้น
No one dies today. Got that?
ปืนใครมันลงไปอยู่ใต้พิภพ
กูโยนแค่นี้ไม่ทำไมมันจมดินอีกวะไอ้เหี้ย
เฮียปืนใครมันไปอยู่ใต้พิภพวะนะ
ว่าทำไมเดินไปตรงนั้นทำไมปืนไม่ขึ้นมือนี่เหี้ยจมดิน
ใช่ไหม โดนต้นไม้กลืนกิน
Hurry up. Zeds are getting closer.
เฮียลงไปอยู่เอเลนใช่ไหม
Pod's closed. Go make a difference.
ยากจังเลย
โอ้ เอาฟ้าขวา
กำลังยิงฝั่งคุณตุลอยู่
อยากว่า
โอ้โห
โอ้โห
มาตุนเยอะมาก ดูครับมาตุน
มันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเคนเคน
โอ้โห เสยหน้ากูเลยเฮีย หักได้ปะ
กำลังยิงหักอยู่
เสยผมไงเรียบร้อย วิ่งมาเสยผม
แล้วต่อย
สเกรกได้นะ
ได้ได้โอเคฮะ
โอเคเรียบร้อยดี
สเกรกนี่ก็ได้เออไม่เอาอะ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ตัดมา
โอ้ร้อยเตะมุมเคน
ไม่เป็นไร
เป็นว่าโอเค
โอ้แม่งขอบกู สวยสวยสวย
ไอ้เหี้ยหัวสแลชเชอร์แม่งเดินมาเอา
ผมไม่มีหมดละ
มาเอาพิษ
เหี้ย แม่ง หัวสแลชเชอร์แม่งเดินมาโดนพอดี
เออเราระเบิดเลย
แม่งจะปาปีแบบแม่งเดินมาแล้วมันก็เอามือคนปาแบบจุกปาก
โอ้ย
มาเอาบี
เดินมางำฟี
งามเลยอ่ะ
ไม่ท่าเลยมันแบบเป็น กระเดาฟีเลย
กระเดาปี มันทำอย่างนั้นทำไม
อากาศมันร้อนอ่ะในไทย
อากาศมันร้อน
คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทำตากแดดทุกวัน
โอ้ยไอเลนไอโหลแม่งแตกนะ
ดันนะครับ
เลนไอโหลแม่งแตกเดฟไปช่วยหน่อย
ไม่มีอ่ะผม
เป็นเบนตอนนั้น
โอเคกลับ
ครับ
เลนไอโหลแตกไม่ได้นะ
ดัน
ดิ้นเลย
ถอยละถอยละ
มาได้เลนว่างอยู่ตอนนี้ถ้าจะวิ่งได้นะว่างเลย
เราโอน
นี่เราทำอาหารในหม้อเลย
ขวามีนี่
เรา
เดี๋ยว ทำทางก่อน
ถ้าไม่ดีไปดีกว่าวะไปดีกว่าทำไม่ดีเลยไปเดี๋ยว
เฮลโหลเฮลโหล ทางเลยนะ
โลรวม
เดี๋ยวดูหลังก่อน
เสพสื่อเยอะเหมือนกันนะคุณตา
ชอบแบบ ชอบเสพคอนเทนต์ไม่เกิน30วินาที
ประกายจะเป็นอย่างนี้แหละ
มันไม่ได้หุ่นยนต์
เคยล่างโลกได้หลังโลก
ไม่ได้ MP5A2 มาปืนโหด
ไม่มี ACR เอไม่มี ACR
มี MCX
Excellent. That's nearly all of them.
เฮ้ยสต็อกเกอร์อีดอก
ตาม
มันกินทีผมไปเมื่อกี้
เดินมาโอปีตัวละ
เอาอมเลยใช่ไหม
What the อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกำแพงเอเรีย
ร้อยท่านมือมา
ตายกูเดือดกูขอตายกูเดือดเออ
ตบโดนตบ
ตบมันต้มต้มมันตบ
ตบ
ลอยมา
โอ้ย
ตายแล้ว
แล้วทำไมมันตีกูวะเหี้ยทำอะไรผิด
มาเดสมาเดส
น็อกคากำแพงเลย
ความแพงเลยเหรอ
อุ้ยตามแพงเลยเหรอ
เออคากำแพง
โหดยังไง
โอ้ยโดนสกิปเลยอันนี้เตียน
สวย
ไอ้เหี้ยแบบยิงปุ๊บกดตัววีเลยใช่ไหม
มาเดสโดนจับกดเลย
เนี่ยตัวผู้ไปเดเวสต็อกเกอร์สองตัว
That was the last one. Get to the indicated pod for resupply.
โหไอ้เหี้ย
There's one flesh pound that will not be coming back.
มันออกยังไงวะเนี่ย
คอมโมโดดากอน
อ๋อมันออก
ไอ้ <laughs> ไอ้เหี้ยกว่าเราจะได้ปุ๋ยนี่แม่งมากกว่า2 อาทิตย์อีกเหรอวะไอ้เหี้ย
Well, that looks rather jolly.
What the fuck? แต่เราต้องใส่หนอนเข้าไปในนั้นด้วยให้มันผลิตหนอนใหม่ให้เรา
เราก็ไปเป็นปุ๋ยเองไง
เป็น femboy
Well, that looks rather jolly.
ไม่อยากพูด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 
จะพูดเฉย
ชอบรู้ว่าชอบ
ไม่ได้นะคุณซุย
Weapon.
อ๋อ
อ๋อคุณซุยชอบ femboy เหรอฮะ
That looks
โอ้โหรสนิยมไม่เลวเนี่ยคุณซุย
Everyone still here?
เฮ้ย
อยู่เฉยๆของกูนี่
<laughs>
Clipping.
โอ้โหชอบเป็นไป
ยิ่งกว่าตลอดครับ
Spare
ซุยชอบ femboy เหรอวะ
needs it.
โอ้โหเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
ได้นะ
Good stuff, that.
คุณซุยเปิดเผยเขาเดี๋ยวจะสังคมยอมรับแล้ว
No one dead yet.
อะไรถ้าบอกไม่ชอบแล้วก็บอกว่าโดนไม่ชอบเลย
Stay sharp.
step แรกเออขั้นตอนแรกมันคือ denial นะเว้ยเวลาเกิดเหี้ยอะไรขึ้นเราจะ deny ก่อนว่ามันเกิด
เฮียไป state of gear ไว้เฮีย
เออเวลาเกิดอะไรขึ้นเราจะ deny ก่อนว่ามันเกิดขึ้นจริงอ่ะผมเข้าใจว่ามัน
ไม่ชอบแล้วมันผิดตรงไหนวะ
คนไม่ใช่หุ่นยนต์
เออคนไม่ใช่หุ่นยนต์อะไร
แรง
สมองก็
สมองโคตรไหล
สมองแล้วสมองก็
เป็นบอย
แบบไหล
เป็นบอยน่าจะคุยง่ายง่ายกว่าไอ้ผู้หญิงสมัยนี้นะจริง
เออคุณไปลองดูดิอาจจะแปลกใหม่ก็ได้นะ
ใช่คุณซุยเคยดูสถิติปะ
นอนด้วยกันก็นอนสบายดี
คุณซุยเคยเห็นสถิติปะ
พูดอะไอคนพูดอะลองดิแม่งจะให้กูลองอย่างเดียวเลย
ไม่คุณซุยเคยเห็นสถิติปะระหว่างที่ระหว่างการคบเป็นแฟนอะระหว่างชายหญิงชายชายแล้วก็หญิงหญิงเออ
It's too quiet.
หญิงหญิงเออโอกาสโลก 80%ชายชาย 20%ชายหญิง 50%เท่าที่ไปดูมา
โอกาสเอาโอกาสเลิกเหรอ
โอกาสโลกใช่
ใช่โอกาสอย่าล้างโอกาส
อย่าล้าง
อันนี้สถิติจริงสถิติจริง
อืมชายชายที่ต่ำสุดเลยนะเว้ย
เป็นถ้าเป็นชายแล้วเป็นบอยอ่ะ
ใช่
ไอ้วันนั้น
เป็นชายชายเหรอแต่จริงๆผมว่าชายก็มันก็นับเป็นบอยนับเป็นผู้หญิงก็ได้นะจริง
ผมคุยกันอยู่ว่าเออคนที่เขาเป็นเลสเบี้ยนเขาชอบ femboy ป่าวะเนี่ยเอออันนี้ก็น่าคิดนะ
ใช่
ถ้าเป็น tomboy vs femboy ใครต่อยชนะวะ
เออว่ะเหี้ยแมตช์หยุดโลกไอ้เหี้ย
Catch your breath while you can.
เป็นสังเวียน
ใหญ่ขึ้นยักษ์
อย่าปล่อยให้พี่ชายทำอาหาร
ไอ้เหี้ยเมาไอ้เหี้ยเมากูหลุดมือเลยอ่ะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
คำถามที่อะไรไม่รู้
ไม่ไอที่หลุดอะไม่ใช่เมาส์อะสมองอะหลุด
femboy ที่หนึ่งในใจคุณนะคุณตุ้ยบอก
บอกตอนไหนวะ
No one dies today.
Last chance.
คิดเองเออเองอีกแล้ว
ทำไมกูซื้อโดนตลอดเลยวะ ไม่ทำอะไรก็ผิด
อยู่เฉยๆเล่นเล่นเกมไปเรื่อยเปื่อย
อากาศมันร้อน
คนไม่ใช่หุ่นยนต์
ชอบ ดูชอบกันเนาะ ดูชอบกันเนาะ
โดนง่ำไปเลย ไปดูโดนแมงมุมง่ำไปเลย
เออง่ำอ่ะ
ตลอด มันโดดเมื่อกี้ แมงมุมมันโดด
ไวเลย
โอ้ยไมล์รอห้าตัว
อุ้ย5ตัวเลย
โอ้5ตัว
อากาศมันร้อนเลยไหม
พร้อมกันเลยอะไรอ่ะ
5ตัวแล้วไม่มีกระตามด้วย
โอ้โหคุณตัว
ดีงามจริงดีงามจริง
ช่วยคุณป้าดิ หมด
แต่จะมา
หนัก2ตัวมาหาเชียร์2ตัว
เฮโหลมันระเบิดแป๊บนึง
อ๋อโอเคงั้นช่วยไม่ได้
ตัวยิงได้อยู่ตัวยิงได้อยู่โลไปก็โล
เฮ้ยมันน่าจะย้อน
ไม่มีสถานไม่มีสถานตัวไม่มีเลย
มันรอดแล้วมันรอดแล้ว มันได้เรือแล้วเฮโหลได้เรือ
ระวังเรือขวา
ว้าย
กลับ
ทำไมเป็นกูวะไอ้
ต่ออยู่ต่ออยู่ต่ออยู่
แล้วตัวอยู่
เขาได้เรือชูชีพมาแล้วเดี๋ยวพวกเราเนี่ยแล้วนะ
ไปเช็คขวานะครับตอน
เฮ้ยมันตาม
วาย
มาว่ะ
ก็ไม่แขนบัง
โอ้ยมันโดนมันโดนตั้งเลย
อุ๊ย ดีก็มีอยู่เลย
แต่ตอนบอย
โอ้โห
ตรงข้าม
หลังสเก็ตตัวหนึ่งนะฮะไม่มีคนดูหลัง
นี่ด้านหลังเลยดิ
พยายามอยู่
ไม่มีไม่มีไม่มี
หลังเคลียร์หลังเคลียร์
หลังเซตเท้าระวังนะฮะ
ไปก็ได้นะไปเลยก็ได้นะเฮียไปดีกว่า โอ้ย
โอ้ย
เออฟิตรอดล็อกเอาแล้วไปโดนได้ไงวะนะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ อย่าเพิ่งตายนะทุกคน จับก่อนไม่ก่อน
เออตอนนี้ขอยังไม่ดู
กลับมาไว้กลับมาไว้
แบงค์ไว้ก่อน ตายแล้วผม
หมดละ หลังสเก็ตหนึ่งตัวบนหนึ่งตัว สเก็ตสองอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยลงถัง มีปีนมา หมดแล้ว
มีสถาน
หมดแล้วเหลือเฮโลอ่ะมันเป็นเฮโลปีแล้ว
มีสถาน
ไม่ตายไหมนะ โอเครอด
หลังสเก็ตหนึ่ง
อวกาศ
สอง หลังสเก็ตสอง
มีคนดูหลังเลยใช่ไหม ดูหลังปะ
ไม่มี
เฮ้ยผมยิงเออ sorry
หลังมีคอลเลอร์กับตัวแฟนเรา
โอเคเอาฮะ
โอเคครับ
หมดละ
เกิดใหม่เกิดใหม่
เจอพี่
เซฟ
ครับ มันโดนเลยว่า เออเซฟอะใช่
รอบดิ
เป็นได้เจ็บ
โคตรได้ หมดละ
ความใกล้สุดจะตามจะมา เฮียแต่ไม่ติดแล้ว
โอ้ย
อุ้ย
อร่อยเลยเมื่อกี้ระเบิดตั้งหลังครับเรียบร้อย
ไม่นะ
ไปเอาเมื่อกี้
เรียกกูเรียกไม่ทัน
ไปเอาเมื่อกี้ เพื่อเลย เจอไอ้ไก่เข้าหลังเลย
โอ้ยระวังระวัง
แมวไม่ได้ปืน
ไอ้จิโร่ ร้อยทหารม้าทหารม้า ทหารม้าทหารม้า
เก้าตัวเก้าตัวเก้าตัวอู้ โอ้
เฮ้ยอะไร
วิ่งออกวิ่งออกวิ่งออกไปเรื่อย
พี่ออกพี่ออกพี่ออก
ทหารม้าคือทหารม้า ทหารม้า ทหารม้าไปตีจะทำทำไม
เย้
That looks mischievous.
เยี่ยเอ้ยไปด่าทำไม
ต้องด่าเลย
ต้องด่าเลย อ้อเลย
เฮียแอซิสแอซิ400 what the fuck แอซิ400
อากาศมันร้อน ขอร้องครับขอโทษต่อสังคมครับ
เดี๋ยวอันที่หนึ่ง ที่คือครึ่ง
โกดังเยอะ
เลย
โกดังเยอะจัดอะ
ขอโทษต่อสังคมครับ